สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอแรกของเดือนนี้นะคะก็อยากจะทำทุกอาทิตย์แหละแต่ว่าไม่ค่อยว่างเราก็ไปรักษาสิวมาเนื่องจากว่าเป็นสิว อุดตันแล้วก็สิวอักเสบขึ้นเยอะมากเราใช้เวลาไม่ถึงเดือนจริงๆนะรักษาสิวอันนี้ก็คือแบบ แต่งหน้าอ่อนอ่อนมากๆเลยนะก็คือไม่ได้ใช้รองพื้นเลยคือเวลาเราไปหาหมอสิวเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าเขาจะแนะนำไม่ให้เราแบบว่าแต่งหน้าไม่ให้ใช้สกินแคร์ที่แบบ ใส่สีใส่กลิ่นเยอะๆให้ใช้แบบอ่อนๆของเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคิ้วตาแก้มปากอะแต่งได้แต่ว่ารองพื้น CCBB ห้ามใช้อะไรใช้โลชั่นสูตรน้ำค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่แบบไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ที่เราติดใจตอนนี้ก็จะเป็นของ Garnier นะคะตัวนี้ Micellar Cleansing Water ค่ะตัวนี้สำหรับคนผิวแพ้ง่ายผิวผสมผิวมันผิวเป็นสิวนั่นแหละตัวนี้ที่เราใช้อยู่ใช้แล้วแบบมันโอมากๆสำหรับคนเป็นสิวนะคะคือหลังจากที่ใช้เสร็จแบบว่ามันไม่แห้งจนเกินไปแล้วมันดูดเอาเครื่องสำอางออกหมดเลยอันนี้คือปลื้มมากๆก็คือต่อให้เราไม่ได้แต่งหน้าใช้แต่ครีมกันแดดเราก็ต้องใช้ตัวนี้ชุบใส่สำลีให้ชุ่มๆแล้วก็ แช่ทิ้งไว้แล้วก็ค่อยๆเช็ดออกตัวเนี้ย เช็ดรอบดวงตาได้เช็ดคิ้วเช็ดปากได้หมดเลยแล้วออกง่ายด้วยตัวเนี้ยดีถูกและดีในเซเว่นมีราคาเท่าไหร่จำไม่ได้ละแต่ไม่แพงค่ะตัวนี้ โอเคผ่านไปกับที่เช็ดเครื่องสำอางข้อที่2ล้างหน้าวิธีการล้างหน้าสำคัญเลยก็คือ ล้างหน้า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำให้หน้ามันสะอาดนั่นแหละก็คือใช้ cleansing อะไรก็ได้ที่แบบไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมมากแล้วก็ เวลาล้างหน้าไม่แห้งจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยของแพนค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่มีที่เป็นเนื้อเจลตัวนี้เป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แพนใช้แล้วมันจะค่อนข้างเหมือนของ Cetaphil แหละมีกลิ่นยาอันเนี้ย สำหรับคนเป็นสิวราคามันถูกกว่า Cetaphil เราก็เลยซื้ออันนี้นะคะก็ ใช้ตอนเช้าอันเนี้ยก็คือก่อนนอนเราลงแค่สกินแคร์แค่ คือเราใช้สกินแคร์น้อยมากๆเลยช่วงเนี้ยมันก็เลยแบบการที่เราใช้สกินแคร์เยอะๆมันก็ไม่ได้ดีกับหน้านะก็คือใช้ให้มันถูกกับเราดีกว่านะคะเราใช้ตัวนี้ ตอนเช้าเท่านั้นนะก็คือแบบมันไม่มีฟองไม่มีกลิ่นมันมีกลิ่นยาแต่มันไม่มีฟองอย่างที่สองที่ใช้ตอนเย็นเลยก็คือของ Cathy Doll Two White ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อมูสไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีแปรงให้แต่ว่าเราเอาแปรงออกเราไม่ชอบ แปรงขัดหน้านะคะไม่ชอบให้มันระคายเคืองมากอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันดีที่กดออกมาแล้วเป็นมูสเลยคือเวลาล้างออกเนี่ยมันหน้ามันไม่แห้งจนเกินไปชอบตัวนี้เพราะว่าใช้ตอนเย็นเพราะรู้สึกว่าอยากให้หน้ามันสะอาดมาก ให้หน้ามันมีความชุ่มชื้นอยู่บ้าง มันล้างแล้วมันไม่ดูดเอาความแห้งของผิวออกไปก็เลยชอบตัวนี้ และใช้งานง่ายมากก็คือไม่ต้องทำให้แบบมันเป็นฟองเลยอะ่ะก็คือแบบกดออกมาแล้วมันเป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยชอบอะ่ะโอเค ราคาไม่แพงที่เซเว่น79 บาทนะ แต่มันจะไม่มีหัวแปรงโอเค นะผ่านไปกับการล้างหน้าการอบไอ้น้ำหน้าก็ดีค่ะ ก็คือสมัยก่อนเราจะต้องแบบไปทำไอออนโตใช่ไหมอบไอ้น้ำหน้าเพื่อเปิดรูขุมขนและทำความสะอาดผิวออก แต่ว่าเราใช้วิธีบ้านๆก็คือ เอากระมังเทน้ำร้อนใส่ให้ไอมันขึ้น แล้วเอาหน้าแบบไปอังไว้อะ5 นาที10 นาทีอย่างเงี้ยรูขุมขนเราเปิดใช่ไหมเราก็ ล้างหน้า นะ อีกวิธีนึงก็คือการออกกำลังกาย ช่วงนี้เราก็ออกกำลังกาย เพราะว่า พอออกกำลังกายเหงื่อออกอ่ะมันเหมือนกับ รูขุมขนมันเปิดเนี่ยมันเอาเหงื่อออกมา มันก็จะผลักเอาสิ่งสกปรกออกมาด้วยนะคะ โอเค ข้อที่ 3 การสครับผิวค่ะ หรือว่าการ มาร์กหน้า เพราะว่าพออายุแบบ 30 ขึ้นไปนะคะ การผลัดเซลล์ผิวของเรามันไม่ได้ดีเหมือนตอนวัยรุ่นแล้ว มันก็จะมีแบบว่า เซลล์ผิวเก่าๆที่มันตายอ่ะ มันเกาะอยู่บนผิวหน้า มันก็เลยแบบ เซลล์ผิวเก่าที่เรา มันไม่หลุดออก เราไม่ทำให้มันออกเนี่ย มันจะเกาะอยู่บนผิวแล้ว เกิดกับความมันบนผิวหน้า แล้วก็หน้ามันสกปรกทำความสะอาดไม่ดี มันก็เลยแบบว่า เป็นสิวไงเราก็เลยเน้นเรื่องการสครับหน้า แต่ไม่ได้สครับเอาอะไรที่เป็นเม็ดๆมาสครับหน้าเลยนะ คือใช้อะไรแบบธรรมดาบ้านๆมากๆเลย วันไหนที่แต่งหน้าจัดเต็มนะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ใช้รองพื้นบ่อย แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะใช้ประมาณ 2 ครั้ง เสาร์อาทิตย์อยากจะแต่งหน้าจัดเต็มออกไปชิลๆนอกบ้านอะไรเงี้ย หลังจากที่เราแบบกลับมาบ้านเอาเครื่องสำอางออก เราจะยอมนอนดึกขึ้น เพราะว่า เราจะใช้ตัวนี้ลอกสิวลอกเอาสิ่งสกปรกออกมาก่อน ตัวนี้ Mistine X White เจล ลอกสิวเซียนนี่แหละ คือมันสามารถใช้ได้แบบอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งได้อะแอลกอฮอล์มันน้อย แล้วมันทำออกมาแล้วแบบรูขุมขนมันกระชับ แล้วหน้ามันขาวแล้วแบบ หน้ามันสะอาดน่ะ ก็เลยชอบตัวนี้นะทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่งวันไหนที่ใช้รองพื้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สครับหน้าอีกอย่างหนึ่งที่แบบมัน work มากๆ อยากให้ทุกคนลองนะคะ เอาตัวนี้ก่อนที่เราชอบนะคะ เป็นมะเขือเทศอันเนี้ย ก็คืออย่างสกินแคร์ที่เขามีส่วนผสมของมะเขือเทศอ่ะมันค่อนข้างแพง เพราะว่ากว่าเขาจะผลิตกว่าจะ ทำใส่ packaging ออกมามันก็ต้องแพงขึ้น แต่ว่าคนที่เป็นสิวอะต้องการให้รอยมันหายเร็วใช่ไหม เขาก็จะเอาส่วนผสมของมะเขือเทศเข้าไป แต่ว่าตัวเนี้ยเราใช้วิธีคือหลังล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ทำอาทิตย์ละ 3-4 ครั้ง ครั้งละ 15-20 นาทีนะ เราบดตัวเนี้ยจะปั่นหรือบดก็ได้ แล้วผสมกับน้ำมะนาว 2-3 หยดนะคะ คือพอกทั่วหน้าเลยเว้นรอบดวงตานะ พอก 15-20 นาทีมันจะยุบยิบนิดหนึ่ง แต่มันเป็นการเอาเซลล์ผิวเก่าออกมา หน้าเราก็เลยใส มะนาวหรือว่ากด กรดของมะเขือเทศเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวิตามินในมะเขือเทศน่ะมันจะมีวิตามินซึ่งไปผลัดเอาเซลล์ผิวเก่าออก และสิ่งสำคัญที่เราทำนะทำมาเกือบเดือนก็คือว่า ผิวของเราเนี่ยมันกระชับก็คือหมายถึงว่าริ้วรูขุมขนตรงกลางหน้า มันเรียบขึ้นจริงๆ อยากให้ทุกคนลองก็คือสิ่งที่ ดีที่สุดของมะเขือเทศพอกหน้าเนี่ยก็คือมันริ้วเขาเรียกว่าอะไรรูขุมขนตรงกลางหน้ามันเรียบไปหมดเลยอะแล้วผิวมันจะดูแบบเรียบขึ้นบางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบไปทำทรีทเมนต์กับ คลินิกแพงๆอ่ะ อันนั้นคือเขาผลัดเซลล์ผิวดีอยู่แล้วไม่ต้องทำวิธีนี้ก็ได้ แต่อันนี้คือวิธีบ้านๆแล้วก็ดีมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเนี้ยโยเกิร์ตพอกหน้านะคะ ตัวนี้ เราเห็นบางคนทำก็เป็นสิวขึ้น แต่เราทำแล้วไม่เกิดอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำความสะอาดดีด้วยนะคะ ตัวเนี้ยคือมันจะเน้นเรื่องความขาวใสอะหน้านุ่มหลังจากทำแล้วหน้านุ่มเหมือนตูดเด็กจริงๆนะก็คือขาวหน้าขาวใสเลย เราจะทำตอนเย็นค่ะ เอาเครื่องสำอางออกนะสะอาดจริงๆก่อนแล้วเอาตัวนี้พอกทิ้งไว้ 20 นาที เป็นอันนี้โยเกิร์ต0%นะ ถ้าใครสามารถใช้โยเกิร์ตธรรมชาติ 100%ได้ ก็ทำแต่อันนี้มันถูกแล้วมันก็เราใช้แล้วไม่แพ้ไม่เกิดการระคายเคือง ก็คือแบบหน้าไม่เป็นสิวโยเกิร์ต 0%แบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค พอกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วเอาแบบถ้าล้างน้ำเปล่าเนี่ยมันจะล้างไม่ออกไง เราก็เลยเอาแบบผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็เช็ดออก หลังจากเช็ดออกหน้าขาวใสจริงๆค่ะโยเกิร์ตจริงๆ อันนี้ทำ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์นะ ครั้งละ 20 นาทีก่อนนอนนะ โอเค ประมาณนั้นอยากแนะนำให้ทุกคนแบบ มาร์กหน้าเราใช้2อย่างเนี้ยเราถึงแบบไม่ค่อยใช้สกินแคร์มากไงก็แค่2อย่างนี้มันก็บำรุงแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว และข้อดีของโยเกิร์ตก็คือว่า ข้อดีของโยเกิร์ตนะคะ ก็คือว่ามันมีจุลินทรีย์ซึ่งไปฆ่าเชื้อสิว นั่นแหละกัน หลังจากที่ล้างหน้าให้สะอาดใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ใช้ได้ทั้งวันแหละ แต่เวลาแบบหลังล้างหน้าเสร็จอย่างเงี้ยเราก็แบบไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมหน้าก็แห้งอะไรเงี้ยเราก็เลยลงสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ก่อน Kirk Mountain นะคะ ตัวนี้ซื้อที่ EVEANDBOY น่าจะ60หรือ70 บาท ตอนนั้นเขาโปรไงเขาโปร1แถม1เราก็เลยซื้อมาเก็บไว้ ตัวนี้มันไม่มีกลิ่นไม่มีสีมันแบบมันให้ความชุ่มชื้นมันเหมาะสำหรับคนเป็นสิว อันนี้เขาออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิวนะ Mark Mountain Miracle Spring Water ตัวเนี้ยคือพ่นก่อนแล้วก็ลงสกินแคร์ตามอะไรเงี้ยสกินแคร์ที่เราชอบและปลื้มมากสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ตัวนี้ซื้อที่เซเว่นซองหนึ่งก็39 บาทเซรั่มออร่าไว้ตัวเนี้ยเขาบอกใน1ซองเท่ากับมะเขือเทศ10 ลูกนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วหน้าขาวจริงๆคือหน้าแบบ หน้ามันตึงกระชับเหมือนมีคอลลาเจนน่ะ ตัวนี้ Smooto Tomato Collagen White Serum นะคะ มันจะเหมือนจะมีวิ้งวิ้งนิดนึง แต่ว่ามันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็คือแบบ กลิ่นมันอ่อนแทบจะไม่ได้กลิ่นเลย แต่มีกลิ่นอยู่แต่อ่อนมากๆ มัน คือถ้าเราใช้สกินแคร์ที่แบบกลิ่นและสีเยอะๆเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ ไงอ่ะมันเป็นสิวง่ายมันจะเป็นเนื้อเจลเซรั่มอย่างนี้แหละค่ะมันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวไงคือทาลงไปนี่แบบซึมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยชอบตัวนี้ นะ ซื้อใช้ได้ตัวนี้ชอบมากนะคือใช้เช้าเย็นหลังล้างหน้าตัวเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้สกินแคร์อะไรมากปรากฏว่าการที่ไม่ได้ใช้สกินแคร์มากหน้าเราดีขึ้นทันตาเห็นประมาณนั้น ต่อมาอันที่5ครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดก็ไม่ต้องใช้แบบครีมหรือว่าแบบที่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้เป็นของ Cathy Doll 33 PA บวก3ตัวตัวเนี้ยมันเหมือนกับเนื้อมันเป็นสีอย่างเงี้ยคือมันเหมาะสำหรับคนเป็นสิวอะเนื้อมันเป็นสีอย่างเงี้ยพอตกลงไปแบบสีมันกลืนไปเลยเหมือนน้ำแบบ essence อะมันเป็นน้ำพอมันเย็นๆปุ๊บมันก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะก็เลยชอบตัวนี้มากๆเลยของ Cathy Doll สำหรับคนเป็นสิวเราแนะนำตัวนี้เราใช้อยู่ใช้แล้วชอบมากแล้วมีอยู่2หลอดตัวเนี้ย ไม่มีกลิ่น <laughs> โอเคอันต่อมาก็จะเป็นข้อที่6คือ เวลาแบบเป็นสิวเขาไม่ให้แต่งหน้าใช่ไหมแล้วแต่งอะไรก็อย่างที่บอกแล้วว่าคิ้วตาแก้มปากแต่งได้แต่ว่าอย่าใช้รองพื้นนะคะให้ใช้อะไรแป้งเราใช้อะไรถึงหน้าเนียนใช่ไหมหลังจากที่ลงกันแดดเมื่อกี้นี้เราก็ใช้แป้งศรีจันทร์ตัวนี้ค่ะเราซื้อที่เซเว่น139 บาทแล้วเดี๋ยวนี้แป้งเขาดีมากๆเป็นแป้ง translucent นะคะมันโปร่งแสงคือใช้ได้กับ ทุกสีผิวประมาณนั้นแล้วมันก็ไม่ มันคุมมันดีแล้วมันก็แบบ เบาๆอ่ะนึกออกปะมีน้องคนนึงไปบอกเราใน Facebook ว่ามันเหมือนแป้งของลอล่า ขนาดนั้นโอเคก็แล้วดีนะตัวนี้มันแบบพับเขาก็ดีแล้วแบบหมุนหมุนคือจะเปิดใช้แล้วก็หมุนหมุนเข้าหมุนออกอะไรเงี้ยคือเขาทำแบบทำออกมาดีอะหมุนให้รูมันเวลาเราจะใช้แป้งแล้วก็หมุนเปิดแล้วก็รูมันก็จะเปิดออกมาให้เราใช้แป้งประมาณนั้นออกแบบดีมาก แล้วคอนซีลเลอร์ล่ะอะไรใช่ไหมสมมติว่าคนอยากจะปิดรอยสิวเราว่าช่วงเป็นสิวรักษาสิวให้หายก่อนดีกว่าแต่บางทีแบบอย่างสิวฮอร์โมนมันขึ้นอย่างเงี้ยอย่างของเราอย่างเงี้ย ตั้งแต่ใช้คอนซีลเลอร์มามันไม่มีอะไรที่จะ กลบได้ดีเท่า Eucerin ตัวนี้แล้วก็เลยใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้มาตลอดเลยอ้าว Eucerin ตัวเนี้ย800 กว่าบาทแต่ 2-3 ปีซื้อ 2-3 ปีซื้อทีหนึ่งแล้วว่ามันคุ้มนะก็คือมันกลบรอยสิวดีมันเข้ากับสีผิวโทนเหลืองแล้วก็ มันแห้งอ่ะมัน matte เข้าใจป่ะคืออย่างคอนซีลเลอร์ทั่วไปอ่ะมันไม่แห้งแล้วมันถ้ามันก็ ยิ่งสร้างยิ่งเกิดปัญหาสิวเพิ่มขึ้นแต่ตัวเนี้ย มันไม่มันคือมันติดทั้งวันก็คือลงตัวนี้ก่อนแล้วก็ลงแป้งฝุ่นทับตัวนี้ดีกว่านะคะโอเค แล้วก็ ข้อที่7ยารักษาสิวเราใช้อะไรใช่ไหม ที่เราใช้ประจำเลยก็จะเป็นตัวนี้ที่ซื้อคือหมดแล้วก็ต้องซื้อเก็บมาใช้คือจริงๆแล้วเคยใช้มาหลายอย่างของหมอก็ใช้แต่ว่าอันนี้มันหาซื้อง่ายแล้วก็มันไม่แพงเป็น Benzac 5% นะคะมันจะมี 2% ด้วยนะ 2% อ่อนไปสำหรับเราเราก็เลยใช้ 5% ค่ะอันนี้ 5% เนาะ ประมาณนี้ Benzac ตามร้านขายยามี แต่เซเว่นไม่มี อันเนี้ย130 บาทเองก็คือเป็นตัวละลายหัวสิวอะตัวเนี้ยมันจะทำให้หน้าไม่มัน พอหน้าไม่มันปุ๊บเราก็จะไม่เป็นสิวนะคะรูขุมขนเราก็จะไม่กว้างอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยทาทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วล้างหน้าออก สิวบางเม็ดที่มันเป็นสิวอุดตันแข็งๆมันจะหลุดบางเม็ดมันไม่แข็งเราก็ต้องกด กดออกถ้ามันกดไม่ได้ก็ทิ้งไว้ก่อน <laughs> นะเพราะว่าถ้าไปพยายามกดมันอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบเป็นสิวอักเสบอะไรเงี้ยมันจะช้ำผิวจะช้ำกดก็จะใช้ตัวเนี้ยในเซเว่นมีอะไร20 บาทมั้งที่กดตัวเนี้ย <laughs> ที่กดสิวนะกดลงไปแล้วก็ตัวนี้ แอลกอฮอล์ก็10 บาทที่เซเว่นนะคะชุบสำลีต้องเช็ดต้องฆ่าเชื้อก่อนนะแล้วก็กดสิวประมาณนั้นถ้าไม่กดมันจะสิวอุดตันพอรวมตัวกันมันก็เป็นสิวอักเสบใช่ป่ะมันต้องเอาสิวอุดตันออกก่อนนะและสิ่งสำคัญคือ ล้างอันนี้ใช้หลังล้างหน้านะเบนแซตก็คือ ทาทิ้งไว้อย่างที่บอกแหละพอล้างหน้าเสร็จอีกรอบหนึ่งเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวฆ่าเชื้อสิวที่ใช้ประจำแหละ ซินดาเอ็มตัวนี้ สำหรับคนแบบเป็นสิวง่ายๆแบบเราเราจะซื้อ2อย่างนี้ติดบ้านไว้เลยก็คือตัวเนี้ย ซินดา คินดาเอ็มเนี่ยเราจะใช้ เวลาหลังล้างหน้าอย่างเงี้ย เราจะ มองเห็นไหม อันละ69 บาทตามร้านขายยามีค่ะเราก็ ใช้หลังล้างหน้าก็คือแต้มบริเวณที่แบบสิวมันชอบขึ้นประจำแหละประมาณนั้นนะโอเคก็ไม่มีอะไรอ้ออย่างสุดท้ายอย่างที่8 อย่างที่8นะคะก็คืออาหารการกินเราก็ลองสังเกตพฤติกรรมอาหารการกินของเรานะคะอย่างเราเนี่ยชอบเป็นสิวบริเวณนี้ ใต้คางก็คือชอบกินเบเกอรี่ขนมของหวานมันก็จะเป็นสิวตรงนี้ <laughs> บ่อยๆก็คือมันเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการกินแหละแล้วก็ งดกินอาหารของหวานก็คือกินน้อยลงมันก็เลยแบบสิวตรงนี้บริเวณนี้ก็หายมีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็จะเป็นสิวแต่ตรงนี้ก็คือแพ้ ครีมนวดผมไงเราก็จะเป็นสิวตรงนี้พอหยุดใช้ครีมนวดผมอันนั้นไปสิวตรงนี้หายแล้วมากินของหวานเยอะๆสิวมันก็จะขึ้นตรงนี้ประมาณนั้นอาหารการกินมันมีส่วนสำคัญนะคะถ้าเรากินผักผลไม้หรือว่าการออกกำลังกายมันก็ช่วยได้ทำให้ผิวพรรณดีถ้าใครอยากขาวนะแนะนำให้กินแตงโมเพราะว่าในแตงโมมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะกูต้าแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะโอเคก็ประมาณนั้นนะจะเล่าให้ฟังไอ้ตัวเนี้ยมะเขือเทศตัวเนี้ย คือเวลาที่แบบมันอยู่บนผิวมันจะยุบยิบยุบยิบนิดนึงคือมันเอาเซลล์ผิวเก่าออกมันธรรมชาติมากๆไงมันไม่ต้องแบบไปทำอะไรกับหน้าแล้วอะยิ่งผสมกับมะนาวนะมันก็ยิ่งแบบทำให้หน้าเราแบบพื้นผิวเราดีอะเราเรียบขึ้นถ้าหน้าเราแบบ แก่อะหมายถึงว่าพื้นไม่ดีอะหน้าหยาบๆหน้าแก่ๆอะมันจะดูแบบเป็นผู้สูงวัยนิดนึงประมาณนั้นก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคนดูหลายๆคนเอาไปปฏิบัติตามกันดูนะคะ8ข้อนี้ถ้าใครแบบ ลืมจำไม่ได้ว่าจะทำอะไรก่อน ก็ย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่นะคะ ก็ทำตามก็แล้วกันนะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แต่ถ้าชอบมากก็อย่าลืม Subscribe ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย